สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะคืออ่าวันนี้พี่แจ็คจะกินแหนมเคอร์ฟิวนะคะอันนี้เป็นแหนมเคอร์ฟิวทำเมื่อวันเสาร์นะคะไอสีแดงหนังสีแดงเมื่อวานเนี่ยทำเมื่อวานเนี่ยหยิบมาที่ลูกเบิร์ต อันนี้ทำวันเสาร์นะคะอันนี้คือหนังเยอะสีเขียวเอ้ยหนังน้อยสีเขียวอันนี้เมื่อทำเมื่อเสาร์อาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์ที่แล้ว นะคะเหลือก้อนสุดท้ายละ วันนี้พี่จะมากินนะคะอันนี้คือทำเมื่อวานดูสีมันต่างกันมากนะคะดูสีมันต่างกันนะคะดูความดูสีมันต่างกันมาก คือสีเนี้ยนะคะทางเนี้ยนะคะคือสีที่ทำอาทิตย์ที่แล้วแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เป็นอาทิตย์เลยแล้วก็ความเปรี้ยวคงที่ อันนี้ทำวันเสาร์อันนี้ทำวันอาทิตย์คือเมื่อวานอันนี้ทำวันก่อนอันนี้ก็กินได้แล้วแต่ว่า พี่อยากให้มันเปรี้ยวกว่านี้ ถ้าจะให้เปรี้ยวกว่านี้ก็เย็นนี้ก็กินได้เลยถ้าเปรี้ยวต้องการเปรี้ยวกว่านี้ก็เป็นพรุ่งนี้เช้าเปรี้ยวได้ที่เอาใส่ตู้เย็นเลยนะคะช่องธรรมดานะคะช่องธรรมดา อันนี้ทำวันเสาร์อันนี้ทำวันอาทิตย์เมื่อวานอ่ะน้องเบิร์ตเอานี้ไปเก็บไว้ที่เดิมสีเขียวก็เขียวแดงก็แดงนะอ่ะ ค่ะอันนี้พี่จะกินของอาทิตย์ที่แล้วเหลือก้อนสุดท้ายแล้วนะคะ ที่มันจะเป็นหนังสีแดงนะคะหนังสีแดงคือก้อนละสี่สิบบาทหนังเขียวก้อนละห้าสิบหนังน้อยนะคะ พ่อไม่ไปเที่ยวบ้านแพร่กับแม่เหรอ
ไม่ไม่ได้ไป
เพราะว่าแม่เขาโทรมาหาบอลใช่ไหมเมื่อวาน
โทรหาพ่อครับ
อ๋อ
อ๋อไปเขาจะไปจะไปแว่เมื่อไหร่เขาถาม
อืม
ขออะไรนะ
เขาบอกว่าพี่แจ็คจะพาเขากลับแพร่ตอนไหนแม่
ยังไม่ได้กลับแต่ว่าหนูคงไม่ได้ไปแล้วอ่ะแล้วหนูคงให้พ่อกับแม่ไปด้วยกันแล้วก็หนูจ้างมาวินขับรถไปให้อ่ะ หนูไม่ได้ไป นะคะ คือแหนมนะคะดูดูนะคะดูแหนมเคอร์ฟิว เบิร์ดถ้าเบิร์ดจะกินอ่ะเบิร์ด กินไม่เป็นอีก
นั่นนั่น
กินเป็นไหมถ้ากินเป็นก็เอาก็ได้ของ
ของดองดองไม่ต้องหนาหน้าอยู่เต็มถุงเต็มอยู่
อ๋อพ่อบอกว่าหน้าเป็นสิวอยู่อย่าเพิ่งกินของดอง
ผักกาดดองเขากินไม่ได้เลยนะ ถ้า อดได้อีกกับปลาร้ากินไม่ได้เหมือนกันปลาทูเนี่ย
อ๋อของแสลงเนาะครับ
เออมันมันเป็นของดองอืม
เอาน้ำปลานิดนึงลูก
น้ำปลา
อืม
โอเคครับ
อร่อยมาก คนมันชอบกินมันชอบจริงๆนะ ปิดไฟปิดไปนี่ขนาดประตู ประตูวะ อืม เสาร์หน้าทำใหม่เนาะบอกเขาสิเบิร์ต
ครับ
อาทิตย์หน้า
เดี๋ยววันเสาร์หน้าก็ทำอีกนะครับคุณลูกค้า ถ้าสนใจก็ Pre-order ตอนนี้ได้เลยนะครับ จะได้แบบ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่รับสินค้าได้รับแน่นอนนะครับ
อืม
อืม
สั่งก่อนได้ก่อนนะ
ใช่ ถ้าทำ ถ้าสั่งวันที่ทำนะ อาจจะหมดก่อนก็ได้นะครับคุณลูกค้า ก็สั่งไว้เนิ่นๆเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ
อร่อยชอบ คนดูเท่าไหร่ ห้าร้อย
คนดูตอนนี้ หกร้อย กว่าคนครับ
อืม อืม คนไหนที่ชอบกินหนังเยอะก็ควรสั่งสี่สิบบาท ชอบกินเนื้อเยอะก็ห้าห้าสิบ อืม อร่อยอ่ะ เหมือนเราเปรี้ยวพอดีปุ๊บใส่ตู้เย็นเลยอ่ะ เอาไปกินพอดีเจียวใส่ไข่ก็อร่อยเอาไปเวฟก็อร่อย อืม คืนนี้จะเอาไปให้ฮอปสักสองก้อนหน่อย เอาไปฝากมัน มันก็ชอบกิน อืม อืมอร่อย คนเหนือซื้อหรือยังถามดิ
อะไรนะครับ
มีคนซื้อหรือยัง
ตอนนี้ยังครับผม อ่า มาแล้วครับ สนใจเอาหนังน้อยครับคุณพี่ครับ inbox ได้เลยนะครับ
inbox
พี่จะสั่งเนิ่นๆเลยนะครับพี่นะครับ จะได้รับสินค้าก่อนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราทำวันเสาร์นะครับ พรีออเดอร์ไว้ก่อนได้เลยนะครับ
อืม อร่อยชอบ กินไข่ต้ม อืม จะไปต่างจังหวัดก็ไม่ได้ไป เพราะว่า เขาเรียกอะไรวะ จะไปต่างจังหวัดก็ไปไม่ได้ ยุ่งงานลูกค้าเต็มเลย เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วลงไปอีก เดี๋ยวคุณฟ้าก็เอคุณเอทำสีผม แล้วก็ เอฟ้านั่นใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ใครก็สองโมงครึ่งอ่ะ จำชื่อไม่ได้
จำไม่ได้
อืม นี่ไง ผู้ชายเมื่อกี้ ตัดกับพี่มายี่สิบปีละ ผมอะ ตอนที่มีโควิดอะพี่ไปบ้านเขา เขาอยู่บ้านใกล้พี่แจ็ค อยู่กันสองคนผัวเมีย บ้านรวยมาก ไม่มีลูก เมียเขาอายุเท่าพี่แจ็ค สนิทกันมากเลยนะ เกือบยี่สิบปีแล้วอะ ตัดผมจนสนิทกันอะ แล้ววันนั้นไปไปตัดผมเสร็จพี่ก็เข้าไปหาแม่ไง แม่พี่ก็ป่วยอยู่ด้วย เขาเอามะม่วงอะไรให้พี่แจ็คอะ มะม่วงอกล่องอะไรอะ อืม อร่อยชอบ อืม สักแป๊บหนึ่งอะ ให้ออกตู้เย็นมาสักแป๊บหนึ่งอะ จะเป๊ะมากนะคะ อ่ะคอมเมนต์ได้เลยน้องเบิร์ต
โอเคครับ
อืม
ก็แหนมมีสองแบบนะครับ คุณรุ่งนภานะครับ อาที่จะกินก็จะเป็นหนังสีแดงนะครับ
อันนี้จะลองกินแกงพ่อ
หนังสีแดงก็สี่สิบบาทนะครับ
แกงใส่วุ้นเส้น
กินน่าอร่อยค่ะ อร่อยแน่นอนนะครับ คุณลูกค้า inbox ได้เลยนะครับ ถ้าอยากกินแหนมนะครับ มีสองแบบนะครับ ธรรมดา สี่สิบ บาท หนังน้อย ห้าสิบ บาทนะครับ สั่งขั้นต่ำสามชิ้นนะ สามชิ้นนะครับ ลูกค้า
เค็มไปหรือเปล่าพ่อดิ เค็มไปนิดนึง
เค็มไหนรุนใส่ลงไป
อืมเค็มมาก นี่ไปซื้อหมูที่ไหนมาพ่อ
ตลาดสามย่าน ซื้อแล้วก็มานี่
แกงนี่เหรอ
แกงนี่
มาแต่เช้าเหรอ
อืม
ให้เปิดประตูให้พ่อ
เจมี
เจ้าของร้านเจ้าของร้านพ่อ
อืม มีกุญแจแล้วกูยังไม่มีเลย
เจลล้างมือก็มีใช่ครับ ขวดละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ แต่ถ้าซื้อสองขวดส่งฟรีไปเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ โปรโมชั่นนะครับ เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ เจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับ มีส่วนผสมของว่านหางจระเข้ด้วยนะครับ
แล้วพ่อไม่ซื้อผักชะอมซื้ออะไรทิ้งไว้บ้านบ้าง
ผักชะอม
อืม
ซื้อมาซื้อก็เหี่ยว
อืม อร่อย อือหือ แหนมเคอร์ฟิว อร่อยชอบ บ้านเธอเรียกอะไร
อันไหนครับ
เนี่ย
ผมไม่รู้จักอะครับ <laughs> ไม่เคยทาน
มันไม่ทานผัก
เราแถวพี่พี่แจ็คเรียกว่าอะไรครับ
แต่ บ้านพี่เรียกผักชีฝรั่งหรือว่าผักชีใบเลื่อยนี่แหละ อืม บ้านหนูเรียกอะไรอุบล
ก็ ผักชีแต่อีกภาษาเขาเรียกอะไรไม่รู้
ภาษาอีสานเรียกว่า
ไม่รู้จำจำชื่อมันไม่ได้
บ้านพี่เรียกหอมเปมเปอร์ สันเหนือ หอมปั๊มเปอร์ บางคนเรียกผักชีใบเลื่อย อีสานเรียกอะไรวะ อืม
พี่กินข้าวเหนียวแล้วไม่ง่วงนอนเหรอคะ
จะง่วงได้ไงทำงานทั้งวันเดี๋ยวลูกค้าอีก หลับในอ่ะ อืม แหนมอร่อย หน้าสดเลย ดอกตื่นมาก็มา สวัสดีนะครับเพื่อนๆใน YouTube สวัสดีค่ะอย่าลืมซื้อนะฮะ ไปที่เพจตลาดนัดหัวดอเนาะ เพจตลาดนัดหัวดอพิมพ์ว่าตลาดนัดหัวดอ สี่สิบบาทหนังเยอะหนังน้อยห้าสิบ ซื้อสามก้อนขึ้นไปนะฮะแล้วสองหนึ่งสองไม่ไม่ขาย ซื้อสามก้อนขึ้นไปค่าเริ่มส่งที่หกสิบบาทเจอกันนะครับเพื่อนๆสวัสดีค่ะ